สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่3มิถุนายนนะครับ2566นะครับผมหรือว่า2023นั่นเองนะครับก็มี1คู่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเป็นคู่จากลีกฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแชมป์ ฤดูกาลนี้นะครับผม รับการมาเยือนของ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแกลร์กมงฟุตนะครับก็เปแอสเชก็ตามสเต็ปครับเหนือกว่าแน่ๆและเหนือกว่าบานเบิร์กมากๆถึง 2.25 สเต็ป นะครับโหดมากๆผมเชื่อว่าเปแอสเชจะถล่ม แกลร์กมงฟุตแน่นอน ถ้ามาทรงนี้ดูแล้ว3ดอกต้องมีดอกที่4อาจจะมาอีกต่างหาก นะครับสรุปโดนยิง2ลูก3ลูกก็ไม่ไหวนะมันต้องไม่โดนยิงด้วยโอ้โหคือขาดมากๆแต่เชื่อว่าน่าจะมีสิทธิ์ยิงถึงครับชี้ไปที่ทีมจากเมืองหลวงครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในช่วงเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ